ไม่รู้ไม่เคยใช้ไม่เคยไลฟ์สด ได้ ธรรมชาติหรืออะไรก็ได้ มาเรียนโยคะกันนะคะที่โยคะมนัสนันท์ สีลมบางรักลองไลฟ์สดเป็นครั้งแรก การยืดเหยียดและการบิดหรือการทำอาสนะโยคะ ไม่ฝืนร่างกายเกินไป แต่ก็ต้องฝืนนิดหน่อยต้องมีความอดทนในระดับหนึ่งเพื่อให้เกิดการพัฒนา และสุขภาพดีทั้งภายในภายนอกนะคะแค่เราบิดเนี่ยทำทั้งซ้ายและขวาความไม่สมดุลจะค่อยๆสลายไป บิดดังย่อเข่าดังกรึบกรึบกรึบบิดซ้ายบิดขวา ห้องโยคะมนัสนันท์เป็นโยคะแบบอากาศธรรมชาติ เป็นสถานที่ลมธรรมชาติ สถานที่เปิดจะมีลมแม่น้ำเจ้าพระยาที่จะไหลเข้ามา ทำให้เราหายใจโล่งและรู้สึกสบายได้สุขภาพดีมีลมหายใจธรรมชาติ อุปกรณ์มีให้ครบพร้อมทุกๆอย่างถ้าเรามาฝึกโยคะ นะคะ ก็มีทั้งแบบส่วนตัวและเป็นแบบ คลาสรวม สีลมบางรักแยกสีลมนะคะในราคาที่สบายๆ อ๋อเขามีแชร์ลิงก์ได้ด้วย ขอทดลอง Hello Test